านนะครับ
ขันน้ำมนต์เจ็ดสิบสองล้านบ่จ้ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนาะขันน้ำมนต์ก็เข้าเจ็ดเก้านะจ๊ะคนที่พระครูนะจ๊ะที่ทำอ่างน้ำมนต์นี่ก็คือพระครูบาเจ้าหน่อแก้วฟ้าเพิ่นมาจากทางเหนือนะจ๊ะเพิ่นมาจากทางเหนือ มาจากจังหวัดน่านเพิ่นก็มาทำอ่างน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์อยู่คำชะโนดเมืองคง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ประโยชน์ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าโยครับผมมาตามเลข
ขันน้ำมนต์บอก
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์
น้ำมนต์
เจ็ดสิบสองล้านอ่ะ
มาตามเลขขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์เจ็ดสิบสองล้านนะครับ
ขันน้ำมนต์เจ็ดสิบสองล้านมาจากเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนาะขันน้ำมนต์ก็เข้าเจ็ดเก้านะจ๊ะเพราะว่างวดที่ผ่านมา เลขขันน้ำมนต์ของงวดที่ผ่านงวดก่อนนะจ๊ะงวดก่อนนี่
อ๋อ อันนี้
ตีเพิ่นแม่นว่าจ้านี่
งวดที่ผ่านมา
อันนี้คือสถิติว่าที่ผ่านมา
ทั้งบนทั้งล่างเลยตอนนั้นเนาะโอ้บ่แม่น
แมนเพราะว่าถ้าอยู่ในอ่างน้ำมนต์เลขเจ็ดนี่มันจะเป็นเลขหนึ่งก็ได้เด้
จ้ะ
เอาบ่
เพราะว่าในอ่างน้ำมนต์นะ
อันถ้าเรามาเขียนมันเลขเขียนเป็นเลขเจ็ด
บ่
อันนี้อันนี้งวดก่อนนะงวดที่ออกมา งวดที่ผ่านมานะจ๊ะ
ที่ไปที่มาครับของไอ้เลของค์น้ำมนต์อายุใสครับ
ที่ที่อ่างน้ำมนต์เนาะอยู่ที่คำชะโนดคำชะโนดเมืองคงโคราชนะจ๊ะคำชะโนดเมืองคงโคราช ซึ่งคำชะโนดเมืองคงโคราช ซึ่งว่าซึ่งคนที่พระครูนะจ๊ะที่ทำอ่างน้ำมนต์นี่ก็คือพระครูบาเจ้าหน่อแก้วฟ้าเพิ่นมาจากทางเหนือนะจ๊ะเพิ่นมาจากทางเหนือ มาจากจังหวัดน่านเพิ่นก็มาทำอ่างน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์อยู่คำชะโนดเมืองคง
มีคนถือเจ็ดสิบสองล้านจากหมองนี้แม่นบ่
แม่นจ้ะมีคนถือเจ็ดสิบสองล้านจากเมืองนี้คนชัยภูมิจ้ะ
เป็นเลขน้ำมนต์นี่เนาะ
เป็นเลขน้ำมนต์
งวดนี้ประโยชน์เล็กไปตาม
วันนี้ก็ไปตามมาแล้วจ้ะไปตามมาแล้วได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเลขน้ำมนต์เนาะ
ตัวเลขที่เพิ่นได้ส่วนมากจะเป็นการเฮ็ดน้ำมนต์นั่นบ่ค่ะ
การเพชรน้ำมนต์จ้ะ
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ไปกราบไหว้ขอพรก็สิไปถ่ายรูปไปส่องเบิ่งตัวเลขอยู่ที่อ่างน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ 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 จ้ะ
เราคนที่มาถือ72ล้านเพิ่นก็ได้เลขจากอ่างน้ำมนต์นั่นนะค่ะ
จ้ะ มันได้เลขมันได้เลขจากนั้นแล้วจ้ะ
เพิ่นก็ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เพิ่นก็เลยได้โชคดีเนาะ
จ้ะจ้ะได้โชคเจ็ดสิบสองล้านจากชัยภูมิเพราะว่าพายกอะไปทำคลิปกับอ่างน้ำมนต์พอดีจ้ะก็ไปสบจังหวะเพิ่นไปแก้บนพอดี
ค่ะ
เจ็ดสิบสองล้านจากชัยภูมิแล้วก็ได้เลขมาเนาะ จากเจ็ดสิบสองล้านก็ได้เลขสามแปดมาแล้วจ้ะที่ว่าเจ็ดสิบสองล้าน
ค่ะที่ บอก FC ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
จ้ะมี FC ไปก่อนหน้านี้แล้ว
ในคลิปแรกวันนี้
จ้ะ
ก็เลยเหลืออ่างน้ำมนต์
จ้ะเหลืออ่างน้ำมนต์
ประโยชน์เลยว่าเดี๋ยวจะตามให้
จ้ะ
วันนี้ตามมาให้ได้แล้ว
ตามมาให้ตามมาให้ได้แล้วจ้ะ
เพิ่นทำพิธีแตะมือใดนี่ค่ะ
เพิ่นทำพิธีตั้งแต่เมื่อ
คืนวันพระบ่แม่นบ่เมื่อเมื่อใดที่เพิ่นทำพิธี
ก่อนวันพระบ่ก่อนวันพระก่อนวันพระ
วันโกน
วันโกนอ่าทำพิธีวันโกน
ประโยคก็เลยโทรหาครูบาอาจารย์
จ้า จ้าโทรหาครูบาแล้วเพิ่นกะให้มาแล้ว
ค่ะ
อ่างน้ำมนต์
เพิ่นให้มาแล้วส่วนมากอ่างน้ำมนต์นี่มันจะเป็นเลขจักโตค่ะ
น้ำมนต์คำชะโนดเมืองคง
เป็นเลขห้าตัว
จะเป็นตัวเลขห้าตัว
ห้าตัวจ้าเป็นเลขห้าตัว
แล้วก็ เฮามาจับไปจะ
เอาก็มาจับเอาจ้าเอาจับเอา
อ๋อ หรือว่าเพิ่นเพิ่นจับให้บ่ค่ะ เพิ่นจับเป็นโตเลขให้บ่
เพิ่นก็เพิ่นบ่ได้จำให้แต่เพิ่นจะเฮ็ดอันน้ำมนต์ใส่ไว้ในอ่างเขาก็ไปเบิ่งเอา
แล้ว
เอาไปเบิ่งเอา
ผู้ใดไปก็คือไปเบิ่งเอา
เขาไปเบิ่งเอาก็ จ้าจ้าไปเบิ่งเอา
เอามาจับ
ชอบชอบคู่ไหน
เขาก็
จับใส่กันเองเนาะ
ก็จับเอาอย่างนี้เนาะ
เออนั่นล่ะเขาก็มาจับใส่กันเอาเอง
อืม อยู่ที่ดวงที่โชคที่
ครับ
จ้า
บุญของแต่ละคนเนาะ
จ้า
เที่ยวนี้ก็มีหาโตวคือเก่าแม่นบ่
แถวนี้ก็มีหาโตคือเก่าจ้า
อืมห้าตัวเหมือนเดิม
อยู่ตรงนั้นมีมีอย่างเนี้ยครับที่ในพื้นที่อยู่นั่นนะครับ ที่เพิ่นไปขอโชคขอพร
ในพื้นที่ตรงนั้นเนาะมันมันจะเป็นร้านทำแล้วแต่เป็นร้านทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งแบบว่า แนวทางโชคลาภในนั้นเนาะก็จะมีท้าวเวสสุวรรณมีองค์พญานาคมี
อ๋อ
มีเจ้ามีแม่ตะเคียนมีไอ้ไข่อะไรเงี้ยมีคือมีครบสำหรับ
อ๋อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับ
แนวทางนะจ๊ะ จ้ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้ะ
มีถ้ำด้วย
ไปขอพรขอหยังขอโชค
จ้ะ จ้ะไปขอพรขอโชคจ้ะขอแนวทาง
ขอแนวทางตัวเลขนี่เนาะ
โชคลาภครับโชคลาภเนาะ
จ้ะจ้ะ
ทุกอย่างหน้าที่การงานสุขภาพร่างกาย
ทุกอย่างก็คือ จ้ะจ้ะขอได้ทุกอย่างแล้วก็จะรวมอยู่ในตรงนั้น
อืม ค่ะ
คำชะโนดเมืองโคราช
คำชะโนดเมืองคงโคราชจ้ะ
คำชะโนดเมืองคงโคราช
เป็นแต่ว่าบ่แม่นวัดแม่นบ่ค่ะ
บอบอแม่นวัดจ้ะเป็นลานธรรมเป็นลานธรรม
เป็นลานธรรม
อ่าแหล่งท่องเที่ยวลานธรรมอาการแนวทางโชคลาภจริงๆเนาะผู้ใดที่ว่าอยากไปหาแนวทางโชคลาภก็ไปได้เนาะจ้ะ
เอา
ทำคำชะโนดเมืองคงคำ
ดังแบบนี้ละ เพราะว่า YouTube YouTube เขาเขาไปถึงแล้ว
จ้ะ จ้ะ
เขาไปถึงแล้ว
แต่ก่อน แต่ก่อนยังไม่ค่อยมี YouTube
จ้ะแต่ก่อนยัง
บ่มีเลยจ้ะ
เข้าไปเนาะ
แต่ก่อนบ่มีเลย
บ่มี
อืม
ประโยพ่อสิรู้จักอำเภอเพิ่นบ่จ้าว่าเพิ่นอยู่อำเภอหยัง
ตอนนี้ อำเภอคง
จังหวัด
อำเภอคงจ้ะอยู่อำเภอ
อำเภอคง
คงคำเดียวนี่แหละ
คง
อืม
บ้านหนองหญ้าขาวอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาจ้ะ
จ้า
ใกล้ๆกับโคราชมาครับ
ใกล้
ใกล้โคราช
ๆ ใกล้ๆกับโคราช
อำเภอคง
อำเภอคำชะโนด
อำเภอคง อืม
สำหรับตัวเลขก็ได้มาแล้วเนาะ
สำหรับสำหรับตัวเลขได้มาแล้วจ้ะ
ครับผมเอาเอามาวิเคราะห์น้ำกันเนาะตัวเลขนะ
อ๋อตัว
สำหรับ
ครับ
อ่าง
ตัวเลข
ครับ
วิเคราะห์
เนาะ
น้ำมนต์
ซอยกัน
ประโยคก็จดมาแล้วเนาะจ้ะ
นะครับก็ได้มาแล้วนะครับเอา
อืม
เพราะว่า
ตัวเลข
ได้พาครู
ว่าอยู่ในจุดใดจุดใด
ทีมงานเราบ่ได้ไปน้ำเนาะ
ให้เพื่อนวิเคราะห์เอา
FC ก็เอาไป
อืม FC ก็เอาเลยครับเนี่ย
ปาโย
อืม
เบิ่งเอา
ทางนี้
อยู่ไกลเนาะก็เลย
วิเคราะห์เอาจัดเอา
จ้ะ
นะครับ วิเคราะห์เด้อพี่น้อง
เอาตัวเลขมาแบ่งปัน
เพราะว่าประโยอยู่ใกล้เนาะจ้ะประโยก็เลยไป
จะเป็น
วิเคราะห์เด้อ
สี่สอง
ว่าตัวเลขอยู่ในจุดใดแบบใด
ทั้งหมดเลขมีห้าตัว
มีห้าตัวจริงด้วยเนี่ย
ห้าตัวมีสองมีสี่มีแปดมีห้า
FC ไปจับเอาเด้อ
โอ้ย
สังเกตสังเกตเบื้องแรกนะครับว่าว่าสองกับสี่เนี่ยอยู่ใกล้กัน
แมน
ครับมีแปดห้าเจ็ดนะครับเรียงกันมา
เรียกกันมาเลยเอา
อาจจะ
จับเอาเด้อทุกคน
อาจจะเป็นตำแหน่งเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ตำแหน่ง
ตัวเลขที่
สองสี่แปดห้าเจ็ด
ใกล้กัน
สองสี่แปดห้าเจ็ด
จับกันไหนล่ะพี่น้อง
จับกะ
เอาตามตัวเลยเหรอเนาะเอาแปดหาเจ็ดเลยเหรอ
ฮะ ตรงตัวเลยวะ
ตรงตัวเลยครับ
แปดห้า
บนกับล่างเลยเนาะอ้ายเนาะ
กับสอง สองสี่เลย
สองสี่
เออ
เราจะจับขึ้นจับลงก็ได้เนาะ
อ่าครับ
แล้วแต่พี่น้องเพิ่นน
เป็นสองห้าสองเจ็ด
เออจับ
แปดสอง
เจ็ดสี่สี่เจ็ดมันเนี่ยเดีย
อืม
ห้าสองเอามานิดนึงนะครับผมโอเคนะครับมาไว้หนึ่งก่อน
เอา อีกน้ำเนาะ
ให้ FC จับเอาเนาะจ้ะ
สี่เป็น
อ่างน้ำมนต์
ใครชอบตัวใด
เมือง
ใครชอบตัวใดกันเขาจับเอาเนาะเพราะว่า
ำแมน
อันนี้
ชอบนี่คือ
งวดสิมาเนาะงวด
ให้ผมชอบนี่เด้อหน่อยหนึงเด้อ
เอาครับท่านชอบตัวใด
ผมชอบแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
มันไขว่มากหน่อยหนึงเนาะ
บอก
เออมันสิ
มันซื้อบ่ได้แล้ว
อ่าจับเอาจับเอา
เกตูนั่นมัก
อันอยู่ข้างล่างนั่นบ่แม่นเด้อ
หมดน่ะ เจ็ดห้าเจ็ด
อยู่ข้างล่างนั่นวันที่
อันอยู่ข้างล่างวันที่ด้วยจ้ะอันอยู่ข้างล่างวันที่
หนึ่ง
มีหมดเลยนี่น่ะ
ห้าสี่ก็ได้
เจ็ดห้าเจ็ดสอง
ใครชอบห้าสี่จัดห้าสี่ใครชอบสองห้าจัดสองห้าได้เลยนะครับ
หรือว่าผู้ใดเนาะอยากไปเบิ้ง
สองสี่ แปดห้าเจ็ด
อยากไปเบิ้งอ่างน้ำมนต์ด้วยตนเองเนาะจ้ะก็ไปได้ที่คำชะโนดเนาะจ้ะเมืองคงโคราช บ้านหนองหญ้าขาวอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาจ้ะผู้ใดอยากไปเบิ้งอ่างอ่างน้ำมนต์ของครูบาเนาะจ้ะอ่างน้ำมนต์ของครูบา
อ่างน้ำมนต์เจ็ดสิบสองล้าน
ด้วยตนเอง 72 ล้าน อ่างน้ำมนต์72 ล้านของครูบาเนาะจ้ะผู้ใดอยากไปเบิ้ง
เลขแก้บนก็ได้อะไรนะ
ด้วยตนเอง
ขอดูเลขแก้บนนิดนึงจ้ะ
ไปได้ เลขแก้บน
เจ็ดบนของเจ็ดสิบสองล้านบ่
เลขแก้บนของเจ๊เจ็ดสิบสองล้านแปดสามแปด
สามแปดตัวเดียว
สามแปดตัวเดียว
ลอตเตอรี่ไม่มีขายในตรงนั้น
ลอตเตอรี่บ่มีขายตัวนั้น
แต่ว่าประโยชน์ได้มาใบ
แต่
ประโยชน์ได้มาใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
อาศัยดวงเพิ่นเนาะ
อาศัยดวงเพิ่น
เอาหกล้านก็พอ
เนาะ
เอาเสี่ยวของเพิ่นเนาะประโยชน์
จ้า
แต่ตัวเลขมีทั้งหมดห้าตัว แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อครึ่งวัดก่อนเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งก็ได้
เนาะ
อืม
ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งเพราะว่าประโยชน์บ่ได้ทายรูปรูปอ่างน้ำมนต์มาเนาะ
อ่างน้ำมนต์มาเพราะว่าเออโทรไปทางทางทางโน่นน่ะทางคำชะโนด
ค่ะ
โทรไปทางคนเพิ่นก็บอกตัวเลขมา
อืมเพิ่นมีแต่ว่าเป็นเลขเจ็ดโลด
จ้ะจ้ะ
คันคัน FC ผู้ใดที่ได้มีโอกาสไปที่คำชะโนดเมืองคงเนาะก็ให้ไปเบิ่งเอาไปทายเอา เพราะว่าเลขเจ็ดมันอาจจะเป็นเลขหนึ่งได้
จ้ะเพราะว่าในอ่างน้ำมนต์มันจะเป็นเจ็ดกับหนึ่งมันก็คล้ายๆ
คล้ายๆกันเนาะ
จ้ะ
แล้วแต่คนจะแปล แต่ว่าอันนี้เพิ่นเขียนมาให้ว่าเป็นเลขเจ็ดอาจจะเป็นแปดห้าเจ็ดแปดห้าหนึ่งแล้วก็จะมีสองสี่เนาะค่ะ
จ้ะ
นี่ก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งเอาน้ำ
ค่ะ
ก็บ่แน่เอาเว้าย่ำ72 ล้าน 72 ล้าน อาจจะเป็นคู่ 72 นี่ก็ได้ ก็ไม่แน่นะ
เพราะว่าได้มาจากนี่เลยจ้ะคำชะโน
ค่ะ
ช่วยช่วยอีกนิดนึงครับผม
ดเมือง
มีเหตุผลด้วย
ก่อนปิดท้าย
ตอนปิดท้าย
อ่ะครับ
รอบหนึง
กดแคปกันได้เลย
แคปหน้าจอ FC แคปแคป
แคปหน้าจอแคปหน้าจอ
แคปไว้เลยนะครับเพราะว่า
ผู้ใดอยากได้เจ็ดสิบสองล้านน้ำเพิ่นแคปหน้าจอไปวิเคราะห์เอา
มาได้มาจากร้านนี้เนาะจ้ะคำชะโนดเมืองคง
ตัวเลข
เดี๋ยวถ้าเข้างวดนี้เราจะไปตามถึงที่ให้ FC เนาะ
ถ้าเข้างวันนี้ก็คือไปตามถ่ายอ่างน้ำมนต์มาให้เลยจ้ะ
ค่ะ
อืม
โอเคครับโอเคครับ
อ่ะขอบคุณป้าโยมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณป้าโยจ้า
ขอบคุณมากครับผมประโยชน์ครับที่ให้แนวทางนะครับผมขอบคุณครับแปดห้าเจ็ดกับสองสี่นะครับสำหรับองค์น้ำมนต์เจ็ดสิบสองล้าน
นี่
อันนี้ 38 นี่ก็คือคนที่ได้โชค 72 ล้านเนาะเพิ่นไปแก้บน เพิ่นก็เลยฝากให้เม็ดเดียว 38
จ้ะ
แต่ว่าเรากลับให้ด้วย 83ตะเลขอ่างน้ำมนต์มี 8 5 7 แล้วก็ 24 จับคู่เอานะคะ
ขนาด
อ่าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
สวัสดีครับ